สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 31 แล้วนะครับสำหรับการดูนาฬิกาว่า เป็นของแท้หรือว่าเป็นของ Copy นะครับ ซึ่ง EP ที่แล้วเนี่ยผมก็จะรีวิวนาฬิการุ่นนี้แหละครับ คือ F-91W ซึ่งจะเป็นของ Copy นะครับ ส่วนทีนี้เนี่ยเรามาดูของแท้กันบ้างนะครับจุดสังเกตของแท้เนี่ย จุดแรกเนี่ยผมอยากจะให้ดูในส่วนของโลโก้นะครับที่ปั๊ม รายละเอียดยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ หน้าปัดของนาฬิกานะครับ ซึ่งจะมีความคมชัดกว่าของก๊อปค่อนข้างจะชัดเจนครับตรงนี้ก็ลองสังเกตดูครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของปุ่มกดกันบ้างนะครับ ถ้าเป็นของ Copy เนี่ยปุ่มกดจะเป็นสนิมนะครับ หลังจากที่เราใช้งานไปในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ในส่วนของน็อตฝาหลังเช่นเดียวกันนะครับ ดังรูปที่ผมขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเป็นของแท้เนี่ยนะครับ น็อตทั้ง4ตัวเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสแตนเลสนะครับ โลโก้ก็จะชัดเจนนะครับ ปั๊ม Casio นะครับ รายละเอียดที่บอกไว้สแตนเลส steel black เนี่ย ก็จะมีความคมชัดกว่าของ Copy ที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ปุ่มกดด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสแตนเลสเช่นเดียวกันนะครับ เวลาใช้นานๆเนี่ยก็ จะไม่มีปัญหาเรื่องสนิมขึ้นครับ แล้วก็จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือไฟด้านข้างนะครับ เรื่องของแท้เนี่ยไฟจะขึ้น ด้านข้างแค่จุดเดียวนะครับ ครับ เราก็ไปดูส่วนประกอบอย่างอื่นด้วยนะครับ เพราะว่าของก๊อปบางตัวเนี่ยไฟก็จะขึ้น ด้านข้างจุดเดียวเหมือนของแท้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งผมได้รีวิวคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ ไปลองย้อนดูนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเปิดเครื่องให้ดูนะครับว่า เครื่องนาฬิการุ่นนี้เนี่ย ของแท้มันเป็นยังไงครับ หลังจากที่เราขันน็อตทั้ง4ตัวออกแล้วนะครับ เรามาดูแล้วกันนะครับว่า จะมีลักษณะยังไงครับ แกะออกมาสิ่งที่สังเกตได้คือว่าจะมีกระดาษเหนียวๆนะครับปิด
เห็นไหมครับซึ่งของแท้จะเป็น
ไว้ที่รังถ่านนะครับ ของนาฬิการุ่นนี้ครับ แล้วก็ฝาหลังใต้ฝาหลังก็จะมีการปั๊มรหัสนาฬิกา นะครับของรุ่นนี้ไว้นะครับ ซึ่งของแท้ทุกตัวนะครับ จะปั๊มหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นของ Casio นะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนก็ตามนะครับ นี่ก็ให้เป็นข้อสังเกตอีกจุดหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะกระดาษออกนะครับ ซึ่งใต้กระดาษนี้เนี่ยจะมี บอก ยี่ห้อนะครับ Casio ได้อย่างชัดเจนนะครับ ส่วนของก๊อปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดู จะเป็นโล้นๆเลยครับ จะไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่ปั๊มอะไรครับ เป็นแค่แผ่นสแตนเลสว่างๆครับ ถือว่าเป็นนาฬิกาอีกรุ่นที่ปลอมกันเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่ารูปแบบหรือว่าฝาหลังเนี่ยที่ผมเช็คได้ในประมาณ 5-6 แบบเลยนะครับ ที่เขาปลอมรุ่นนี้มานะครับ ที่ฝาหลังจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ แต่ก็ปลอมรุ่น Casio F91W รุ่นนี้นะครับ ลองไปสังเกตดูนะครับ ปลอมกันเยอะจริงๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ